พรแสวงบ่ได้เข้าสวน แต่กามีธุระจะไปค่ะพี่น้อง ไปย่างซื้อของในตลาด ตลาดนัด มื้อนี้ตลาดวอเฮามันเงียบลงเนาะพี่น้อง คุณแม่จะพาย่างตลาดมื้อนี้ ถึงตลาดประมาณตลาด กับเวลานี่เที่ยง มาฮอด ฮอดตลาดตอนนี้ก็เที่ยงพี่น้อง คุณแม่จะไปย่างเบิ่งว่า เขาขายของนะ สิไปซื้อกุ้ง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตลาดช่วง covid อืม อืม ตลาดช่วง covid เขาขายจั่งใด ไปเบิ่งเนาะ คุณแม่จะซื้อ หมูเผือกโลห้าสิบ มีฟักทองขาย ขี้หมิ่นโลห้าสิบ ขิงเจ็ดสิบบาท หัวหอมแดง สี่สิบ กระเทียมโลห้าสิบ อืม ตลาด
อนุก็ได้ค่ะ
อืม แม่จะพาไปซื้อกุ้ง
ก็ไม่ได้สักตัว
อืม ปลา อืม ขาย ทุก อันนี้เขาขายแต่เช้าเดะ แต่ว่าป่านนี้ของเขายังเหลือละนี่ละนาด เพราะว่า บ่ค่อยมีคน อืม ซื้อกุ้ง แม่ค้าขาย ซื้อกุ้งโลสองร้อย แปดสิบ สองร้อยสี่สิบ ซื้อกุ้ง อืม นี่กุ้ง โอ้ย จะเป็นเขาขาย ขายบ่ขาด ขายบ่ดี ปลาหมึกโลสองร้อย
แล้วมันเป็นคนแล้วมันเป็นคนนอนหรือเดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต่อยมวยจากปีมึงทำ
อืม สองร้อย
ได้เรียบร้อยยังมา
โลร้อยห้า สองร้อยห้า
มาเร็วตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
หนึ่งร้อยหก
ให้ทีเดียว
ตัวนี้ขายผืนอะไร นี่
ไอ้นี่ให้สองยีเลยค่ะสองสี
อืม เพิ่งนี้เป็นกองอ่ะ เป็นกองแล้วไหมคะคะ
ไอ้นี่สองร้อยค่ะ มันหมดเลยค่ะอยู่สองยียังคนเหลือกมัน
อืม อันนี้สองสี่เหรอ
ราคาตามป้ายเลย อันนี้สองยี่แล้วนี่ลดแล้ว
อืม
ขายอยู่สองสีมันเปลือกอ่อนแล้วค่ะ กุ้งเบอร์เดียวกัน
เลือกนะ
มันนิ่มมันนิ่ม อ๋อถ้าปิดมาให้
เลือกนะ
เดี๋ยวสองสองร้อย เดี๋ยวร้อยอ่ะที่ไหนไปซื้อเจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยอ่ะ เออไม่ค่ะก็ไปลงส่งมาเลย ถูก ใช่ไหม
สอง
สองไอ้นู้สองห้าสี่ห้า
สองแปด
แปด
หั่นครึ่งโล
ทำไมไม่เหมือนกันเหรอ ไม่เหมือนกันเหรอกันนุก
ร้อยร้อยยี่ครึ่งโลร้อยร้อยสิบใช่ไหม
วันไหน
อันเดียว
เหมือนกันอันไหน
อ่าตัวใหญ่
ไม่เหมือนเลยนู้นมันไซส์ใหญ่คนละไซส์กัน
ตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็พอได้แล้วเนี่ย
อืมอันนี้ก็ใหญ่นะคะ
ซื้อกุ้งแล้วก็จะไปแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำกันตลาด จะไปซื้อหัวหอมพี่น้อง นี่ละตลาดช่วง covid เนี่ยจะมาซื้อหัวหอม ซื้อน้น ซื้อนี้ เอานี้สักเอานี้ก็ได้ละมั้งอันนี้เอานี้ครึ่งโล
เอา
มันจะพอ
ครึ่งโลสิบแปดบาทเอายี่สิบเลยค่ะ
เออเอาโกยโกยค่ะ เอาหัวเล็กเอาหัวเล็กพยายามหัวเล็กได้ไหม ได้อยู่บ่อันนี้ หัวเล็กนี่ หัวเล็กได้อยู่บ่ ไม่ต้องเปลืองอยู่ไงน้อง กินพอดีพอดีเอาให้พี่ที่ ช่วยพี่เลือกที่ หัวเออหัวเล็กมันกินแล้วมันมันสองหัวกับพ่ออัน หัวใหญ่แพ้สีกเสียดายเราได้แล้วมั้ง ได้แต่เนาะลูกม่วงโอ้ย ซื้อมะม่วงพี่น้อง จ้า อืม ตลาดก็ขายของทั่วไปพี่น้องคุณนะแม่ค้าเงียบ เงียบช่วง covid ผลกระทบทั่วกัน อืม ขายของไม่ต่างกับบ้านเราหรอก
อมใช้ไม้จะอมแกงเหล้า
คล้ายๆกัน พี่น้องก็แค่นี้แล้วนะซ้ำนี้ละค้าขายก็ได้ เบิ่งตลาด ผลกระทบจาก covid ปกตินั่นมาเลจะเข้ามาคนจะเต็มแถวนี้ได้พี่น้อง เต็มร้านนี่ แต่ณตอนนี้ ทุกคนก็มีผลกระทบเนาะ ลูกค้าบ่เข้าคนที่เขาค้าขายก็เหลือแล้วนี่ละนาดพี่น้องเอ้ยแต่ละคน รับของมาขาย กองบ่แม่นน้อยๆแต่ละคนเหลือ อย่างเช่นมะม่วงที่ละ กอง อืม มันบ่แม่น สิขายง่ายๆค้าขายก็ได้ อืม เห็นไหม ไม่มี ว่าไปตรงนู้นซื้อ อืม ร้อยไหมกะ อันนี้ปลาเค็ม มาจากปลาน้อง มันกะ แล้วนี่ระนาดตัว เออ พวกขายของก็ได้ปิดกันแล้วนี่ระนาดพี่น้อง ตลาด ก็จะมีอันเสื้อผ้ามือสองมาขายเนาะพี่น้องเนาะ ปกติก็จะเต็ม ตรงนี้ตอนนี้ที่ละเก็บละ นอกจากว่าบ่มีลูกค้า นี่ อืม หลังจากคุณแม่กลับมาจากตลาด พี่น้อง คุณพ่อเฮ็ดกับข้าวให้กิน กินข้าวอิ่มแล้วคุณแม่ก็จะมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ย่างตลาดว่าหันเนาะพี่น้องเนาะแต่สิตนแม่ค้า แต่ละคนเขาก็จมก็กระบนเรื่อง covid เพราะฉะนั้นทุกคนนะพี่น้องต้องเตรียมตัว เตรียมใจเตรียมกายเตรียมให้พร้อม พร้อมที่จะ พึ่งพาตัวเองออกมาเว้าออกมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องผลกระทบ ให้สู้กับ covid ให้สู้กับ ต้นแบบก็คือคุณพ่อเฮ็ดกับข้าว คุณแม่เมื่อยก็ต้องพัก เฮาก็ต้องซอยกัน เฮาต้องดูแล ซึ่งกันและกันพี่น้อง ในครอบครัวเฮือนซ่านเพราะฉะนั้น เรื่องปัญหามันจะมีอยู่แล้ว เกิดจากการที่เฮา มีผลกระทบเฮาก็ต้องดูแล ขอบคุณหลายๆที่ พี่น้องติดตามคุณแม่พรแสวง นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ